วันนี้ผมจะมาแกล้งคนในเมืองลัสตี้โดยการผมจะปลอมตัวเป็นโจรเพื่อไปปล้นเขาและใครที่ให้เงินผมมาผมก็จะตอบแทนด้วยเงินคิดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน เฮ้ยเดี๋ยวผมใส่หน้ากากแป๊บนึงนะครับขออนุญาตใส่หน้ากากเลย โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหหน้ากากสู้หน้ากากทุเรศจัดเนี่ยนิดนึงพี่จะทันเหรอจะทันเหรอ ไปไปหาเขาที่ไปหาเขาเมื่อกี้ไปหาเขาเมื่อกี้ไปหาเขาเมื่อกี้ ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินเปล่า ฮัลโหลเฮ้ยได้ยินปะเนี่ย
ครับผม
เออ เอ็งมีตังค์ปะ
ไม่มีครับ
ไม่เอ็งมีตังค์ในตัวเท่าไหร่ตอนเนี้ยคือพี่เป็นโจรอ่ะพี่อยากปล้นเองอ่ะพี่ขอร้อยหนึ่งได้ปะ
ปล้นไม่ได้พี่ได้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 
สี่ศูนย์สี่น้อง
เดี๋ยวพี่อาบน้ำ
โอ้ยไอ้หนุ่มเองมันคุยง่ายว่ะสุดยอดเลยว่ะ โอ้โหเองใจดีว่ะ สุดยอดเลยเองเป่าเลขอะไรวะ
กระเป๋าหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดครับ
หนึ่งสี่เจ็ดเหรอ
ครับ
แลกกันไว้น้อง
ครับผม
พอใช้เปล่า
อ่าพอครับพอครับผมครับ
เอาอีกเปล่า
แล้วแล้วแต่พี่เลยครับ
ฮะเองจะพอใช้หรือเปล่าไง คือพี่ขอเองร้อยหนึ่งอะแต่เองให้พี่พันหนึ่งพี่ควรจะให้เองแสนหนึ่งว่ะเองแม่งโคตรใจดีว่ะน้อง
ไม่ไม่ ครับ
เฮียเดินทางปลอดภัยไว้น้อง
ครับผมผมครับ
<laughs> โคตรเลื้อนเลยเฮีย ไปเราไปเล่นต่อดีกว่าไปเดี๋ยวเล่นกันเดี๋ยวเล่นเล่นต่อนะครับผมขี้มันมาตั้งร้อยหนึ่งนะถือว่าคุ้มนะเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มนะครับ ไม่เจอคนหรอครับเนี่ยนะเดี๋ยวขออนุญาตมามาไหว้ก่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาจะรถชน เอ้ยจะอ่ะอ่ะ ลงก่อนลงก่อนลงก่อน <laughs> เหลือเหลือนะคนดูเอาขอพอไม่ได้แล้วเหรอโอ้โหวัดเอาจะเอาตกใจคิดว่ารถหาย โอ้ฟ้าคิดว่ารถหายอันนี้ใครอ่ะ อันนี้รุ่นใหญ่อันนี้รุ่นใหญ่อันนี้รุ่นใหญ่ฟอร์มแก๊งเดอเอา เอ้า what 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 the fuck ฟอร์มแก๊งกูหายอ้าวฟอร์มแก๊งกูหายไปไส้เป็นสายหน้าก่อนหัวหน้าติ่มจัดเดี๋ยวเราไปหาไถ่เงินคนอีกนะครับคนออนประมาณสามร้อยนะครับเดี๋ยวลองหาที่โรงพยาบาลดู แล้วรุ่นใหญ่แล้วไถ่ไถ่แก๊งไหม ไม่อยู่อ่ะ <laughs> แต่ไปกระลาดม่วงนะไม่รู้จะมีคนอยู่หรือเปล่าอ่ะคือคือโคตรเหลือนอันเนี้ยคือเหลือนจริงอ่ะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอาดีกว่าดูทรงแล้วนี้เราเราจะแก๊งชัวร์ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเราจะประชาชนอย่างเดียวนะครับเราไม่เอาแก๊งนะครับเพราะเอาแก๊งก็จะโดนกระทืบได้นะครับผมสตรีจะลอยมาหาเราได้นะครับขออนุญาตเลือกเป็นแก๊งแล้วกันนะครับ เออเออไม่ใช่เลือกเป็นแก๊งเลือกเป็นประชาชนที่พูดผิด อ่าไอ้หนุ่มนี่อยู่คนเดียวด้วย ไป แป๊บนึงหาก่อนเดี๋ยวมองเช็คก่อนเช็คก่อนนะครับผมเผื่อมีคนอยู่เยอะกูจะโดนกระทืบได้
ใจเย็น
ฮัลโหลครับ
ว่าไง
เฮ้ยผมเป็นโจรอ่ะผมอยากได้เงินอ่ะผมขอคนละร้อยได้ปะ
มีแค่ใจจะเอาอะไรไปสู้เขา
ผมขอคนละร้อยได้ปะ
มีแค่ใจเอาไหม
ไม่เอาสองร้อยได้ไหม
ก็มีแค่ใจ
เอาคุณผมขอคุณดีๆนะเว้ยผมเป็นโจรอ่ะผมบอกคุณอยู่เนี่ยขอพันหนึ่งได้ไหมงั้นอ่ะ
เลขอะไร เลขอะไร
สี่ศูนย์สี่โอ้สุดยอดเลยว่ะหนุ่มเองแม่งโคตรใจดีกับโจรอ่ะเชี่ยให้สองพันเลยไงเอ็งเป่าอะไรวะ
สองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์เหรอจัดไป ฮะเนี่ยพี่จะลองใจเองเฉยๆว่าคนแม่งใจดีหรือเปล่าอ่ะเองแม่งใจดีจริงว่ะ สุดยอดเลยพี่ขอสักชิบได้ไหม
ใครวะเนี่ย ใครอะ
ฮะพี่ขอสักชิบได้ไหม พี่พูดเล่นพี่พูดเล่นพี่พูดเล่นน้องพี่พูดเล่นพี่พูดเล่น เจอกันไว้หนุ่มเองแม่งโคตรใจดีใจดีอย่างงี้ตลอดนะ เชี่ยใจดีว่ะไอ้เหี้ยโคตรใจดีอ่ะ ไปไปละ ไอ้เหี้ยขายหน้าชิบหาย ขายหน้าใช่ไหม ไอ้เหี้ยคือเขารถชกเสียฟอร์มจัดไป เฮียคนใจดีเขาให้มาสองพันเลยอ่ะ อุ้ย ใจดีจัดผมว่าจะให้สักแสนหนึ่งอยู่เมื่อกี้แต่แบบว่ามันอาจจะเยอะไปไง ให้คืนไปคืนหนึ่งหมื่นพอนะครับเพราะผมไม่มีตังค์นะครับผมมีอยู่สามล้านนะครับถ้าให้คนทีละแสนทีละแสนนะครับอุตส่าห์ก็ทำคลิปได้มาสองสามวันอ่ะหมดไม่เหลือนะครับเก็บไว้ทำอย่างอื่นบ้างนะครับ จะลองไปหาแบบพวกคนฟาร์มเล็กฟาร์มเหมืองฟาร์มแร่หน่อยนะครับว่าจะมีหรือเปล่า What fuck เฮ้ยมีอยู่ เฮ้ยมีอยู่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 คนนึง ไปลงเลย ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
อะไร
ผมเป็นโจรอ่ะ ผมไถ่เงินคุณได้ไหม
อะไรครับ ไม่มีครับไม่มี
ผมไถ่ได้ไหมพันหนึ่ง
ไม่ได้ครับไม่มีตังค์ครับ
ผมไม่มีตังค์เหรอโอ้แต่ผมเป็นโจรนะเว้ยคุณคุณจะไม่ให้ผมจริงเหรอ
ไม่ครับไม่ให้
คุณทำไมคุณใจร้ายจังอ่ะถ้าผมเป็นคนที่เดือดร้อนอ่ะ
ไม่ขอคนอื่นเลยครับไม่มีตังค์ครับอยู่ครับไม่มีตังค์
โอ้โหคุณใจร้ายมากเลยอ่ะคุณลองคิดดูดิแล้วถ้าผมไม่มีข้าวจะกินนะคุณ ผมอาจจะชักตายตรงนี้เลยนะเว้ยคุณ
เดี๋ยวผมเรียกหมอให้ครับถ้าถ้าคุณตายเดี๋ยวผมเรียกหมอให้
โอ้โหคุณโอ้โหคุณจะเรียกหมอเหรอผมคือผมต้องการแค่เงินนะคุณ
เฮ้ยผมไม่มีตังค์จริงๆคุณผมหมดสตอรี่
อ่าง่ายๆเลยคุณคุณมีเงินในกระเป๋าตอนนี้กี่บาท
สี่ร้อยคุณเอาไหมล่ะ
เอา
สี่ร้อยอะนะ
เออใช่ผมเอาสี่ร้อยเก้าผมหิว
ไม่เหลือให้ผมเติมน้ำมันเลยหรอ
อ่ะสามร้อยขาดตัวเองจะต่อได้ป่ะน้องเองพี่เป็นแม่ค้าป่ะเนี่ย
สามร้อยหรอหมดตัว หมดตัวแล้วพี่ชาย
เฮ้ย โอ้ใจดีว่ะเฮ้ยเรียกเปล่าเลยวะ
ไม่เป็นไรพี่ชาย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่มึงเรียกเปล่าอะไรมึงตอบน้อง
สามเจ็ดหกสามเจ็ดหกครับ เฮ้ยอันนี้พี่ชายเป็นใครเนี่ย
เอาไปใช้เอาไปใช้ต่อเว้ยน้องแลกกันถือว่ายังมีน้ำใจเว้ย
เฮ้ยขอบคุณพี่ชายขอบคุณพี่ชาย
โอเคน้องเจอกันเว้ยตั้งใจทำงาน จะแทงกูนี่เราจะแทงวะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยแต่มันก็จะมีกูเอาหมดอะตังอะทุกบาททุกทุกทุกสตางค์อะในกระเป๋ากูเอาหมดอะแค่นั้นอะ เหลือจะถือว่าเราเหลืออยู่แล้วเนี่ยถ้าเหลือกว่านี้ถ้าเราแทงอะ โอ้โหเฮ้ยเราคว่ำเลยกูหุยเหลือนจัดเหลือนจัดเหลือนจัดแค่นั้นน่ะ เฮ้ยผมเจอใครวะ ผู้หญิงวะ เฮ้ยผู้หญิงกูเก็บรถอะกูเก็บรถแล้วกูหนีไม่ได้ด้วยคันนั้นอะ ผู้หญิงไม่เอาดีกว่าผู้ชายดีกว่าคนนี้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 เลย คนนี้เลย อ้าว มันหนีกู ฮัลโหลคุณ
ครับพี่
คุณผมถามได้ปะ
ครับ
ทำงานรอบเมืองได้เงินเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ไม่รู้ครับพี่ผมผมไปฟาร์มแต่หมูอ่ะ
ก็เราจะเท่าไหร่ครับจะฟาร์มหมูอะรอบเท่าไหร่
เออรอบละสามหมื่นครับ
โหรอบละสามหมื่นเลยเหรอ
ครับผมแต่รอบหนึ่งมันใช้นานประมาณสองนาทีอ่ะสองสองนาทีพันหนึ่งอะไรเงี้ย
สองนาทีเลยเหรอโอ้โหสองนาทีพันหนึ่ง
อันละ ครับผม ครับผม
ว่างูงี้เลย คือพี่เป็นโจรอ่ะพี่ขอตังค์ได้ไหม
อะไรครับ โอ้ผมก็ไม่มีเหมือนกันครับพี่จน
คือพี่ก็ไม่มีเหมือนกันอ่ะพี่ขอได้ไหมพันหนึ่งอะ สองนาทีของเองเองได้ไหมพี่ขอได้ไหม
นี่ครับพี่
เฮ้ยเอ็งให้เงินง่ายจังเองไม่ถามเลยเหรอ
อะไรครับ
ยังไม่ถามเหรอให้พี่ไปทำอะไรอ่ะแล้วพี่ไปซื้อพวกยาบ้าอะไรเงี้ยกินเองว่าไงวะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเอาไปเลย
เฮ้ยยังใจดีว่ะเอ็งเรียกกระเป๋าอะไรวะ
เออเลขสี่สองสองครับ เฮ้ยขอบคุณครับพี่
แม่งเองโคตรใจดีอ่ะถึงมันจะไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเองที่เองฟาร์มเว้ย แต่ขอบใจมากที่ช่วยเว้ย
ขอบคุณ ขอบคุณครับพี่
โอเคเฮ้ยเจอกัน
ครับ
เฮียก็ไม่ได้ครึ่งเดียวของเขาจริงอะไอ้เฮียพ่อมึงอะสามหมื่นไอ้เฮียเขาจะไปฟาร์มได้ แต่กูมีสามล้านนี่หว่าโอเคเยอะอยู่ โอ้โหปะ เป้าหมายกูมาแล้วไปกูต่อเลยคนเนี้ยกูต่อเลย เล็งไว้กูเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนไอ้หนุ่มนี่มันจะรู้เยอะปะจะมึงรู้เยอะนะหนุ่มมึงตายอ่ะกูบอกเลยอ่ะ เอานี่ไงเออคนนี้ โอ้นี่ออกมาแล้วคนนี้ออกมาแล้วคนนี้ออกมาแล้ว โอ้พี่ผู้หญิงเขาหนีกูไปแล้วโอ้ พวกมึงไงหนุ่มแม่งเหี้ย กูด่าแม่งเลยคุยเหอะเสียเวลาชิบหาย เดี๋ยวขับ ซี แปด เลยกูอีก สภาพกูนะครับ จี ที บี กำกึ่มอยู่เลยโอ้ชัดชัดจัด ชัดจัด ชัดจัดยืนคุยกันแบบนี้ เธอขึ้นรถไปนี่รู้เลยนั่นกูว่าแล้ว โอ้โหเย้ย โอ้มันโดนขยี้หัวใจว่ะแบบย่ำอ่ะขยี้ขยี้อ่ะด้วยสองตีนอ่ะรุมกันอ่ะไม่ใช่สองตีนนี่มากกว่าสองอีกนี่เป็นสี่อ่ะขยี้อ่ะขยี้จนแหลกอ่ะใจแม่งแหลกเป็นเสี่ยงอ่ะแม่งเหลือเป็นผงอ่ะ เหี้ยโคตรใจร้ายอ่ะจะร้องอ่ะ ไปแล้ว ไปแล้วกูไม่ยุ่งแล้วผู้หญิงก็นะครับคลิปนี้ก็ได้มีประมาณนี้นะครับผมฝากลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับจากผมทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับแต่ว่าเอ้ยเอาจะใครวะเนี่ย จี แอล อาร์ ก็นะครับไปเดี๋ยวเจอกันครับผมก็มีเท่านี้นะครับเจอกันฮะคนดูบ๊ายบาย เอ่อ ไปแล้ว